สวัสดีค่ะ ดิฉันก้อยสุทธินี และคุณกำลังฟัง TIPMSE Talk Podcast 2021 Talk เรื่องราวของบรรจุภัณฑ์ที่คุณอาจไม่เคยรู้ TIPMSE Talk สนับสนุนโดย บริษัทเตตราแพคประเทศไทยจำกัด สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ TIPMSE Talk 2021 มาเปลี่ยนบรรจุภัณฑ์ใช้แล้วให้เป็นวัตถุดิบกันค่ะ อยู่กับเราทีมงานสถาบันการจัดการบรรจุภัณฑ์และรีไซเคิลเพื่อสิ่งแวดล้อม สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย หรือ TIPMSE ดำเนินรายการโดยก้อยสุทธินีสิริมนูนค่ะ เราจะนำเรื่องราวสาระน่ารู้ ข่าวสาร แง่คิด มุมมองที่เกี่ยวกับบรรจุภัณฑ์กับสิ่งแวดล้อม มานำเสนอในแบบที่เข้าใจง่ายๆค่ะ จากในตอนที่ผ่านมานำเสนอเรื่องราวแนวทางการจัดการมาตรการนโยบาย รวมถึงเรื่องราวอันหลากหลายของบรรจุภัณฑ์แต่สิ่งหนึ่งนะคะที่เรายังไม่ได้เล่าถึงในพอดแคสต์ของ TIPMSE Talk 2021 นี้ก็คือ เราจะทำอย่างไรเมื่อมีขยะเกิดขึ้นในบ้าน และหากจะเจาะลึกถึงเรื่องราวของบรรจุภัณฑ์ในบ้านนะคะ มีเรื่องราวของบรรจุภัณฑ์ที่ก่อนใช้และหลังใช้จะต้องทำอย่างไร ในแต่ละบ้านนะคะมักจะมีบรรจุภัณฑ์เนี่ยแทรกซึมอยู่ตามพื้นที่ต่างๆ ทั้งในห้องนอน ห้องครัว ห้องรับแขก ห้องน้ำหรือแม้แต่สวน โรงรถหรือห้องเก็บของอันมืดมิด เคยลองนับกันบ้างไหมคะว่าในบ้านของเรามีบรรจุภัณฑ์กี่ชิ้น และแต่ละชิ้นเป็นบรรจุภัณฑ์ประเภทใด เริ่มจากพื้นที่บ้านที่เราใช้งานอยู่ทุกวันทุกคืนนะคะ เป็นพื้นที่ที่อาจใช้งานเป็นเวลานานที่สุด แต่ในโอกาสในการมองหรือว่าตั้งใจมองสิ่งต่างๆในนั้นนะคะ อาจจะน้อยที่สุดเพราะว่าห้องนั้นเนี่ยก็คือห้องนอนค่ะ ห้องนอนนะคะ ถือเป็นพื้นที่ที่คนส่วนใหญ่มีการใช้งาน 5-6 ชั่วโมงต่อวัน แต่ส่วนใหญ่จะเป็นการนอนที่ไม่มีกิจกรรมอะไร ซึ่งโดยปกติแล้วนะคะ ก็ควรที่จะเป็น พื้นที่ที่สร้างขยะได้น้อยที่สุด ซึ่งในความเป็นจริงแล้วกลับมีบรรจุภัณฑ์หลากหลายประเภทอยู่ในห้องนอนของเรา เพราะคนส่วนใหญ่นะคะ นอกจากการนอนห้องนอนยังกลายเป็นห้องแต่งตัวแต่งหน้า ห้องที่เก็บของใช้ส่วนตัวไปด้วยดังนั้นนะคะ ที่โต๊ะเครื่องแป้งจึงมักมีเครื่องประทินโฉมเครื่องสำอางหรือเครื่องประดับที่มีบรรจุภัณฑ์มาพร้อมกัน ขวดพลาสติกที่บรรจุครีมบำรุงผิว ขวดแก้วที่บรรจุน้ำหอม ตลับแป้งพลาสติกที่มาพร้อมกับกล่องกระดาษ กระป๋องสเปรย์ที่เป็นอลูมิเนียม กล่องใส่รองเท้า ถุงใส่เสื้อผ้า หรืออื่นๆอีกมากมาย ที่อยู่ในห้องนอนแห่งนี้ เมื่อใช้เสร็จก็จะกลายเป็นขยะไป ซึ่งในความเป็นจริงนะคะ เราสามารถแยกสิ่งเหล่านี้กลับไปรีไซเคิลได้ แต่คนส่วนใหญ่มักไม่รู้และไม่เข้าใจนะคะ จึงเลือกที่จะทิ้งแทนการคัดแยก บางคนถามว่าแล้วเราจะเอาถังขยะที่แยกประเภทมาไว้ในห้องนอนหรือว่า หรือว่าทำยังไงคำตอบง่ายๆเลยนะคะ ก็คือเราสามารถแยกและนำไปทิ้งในห้องอื่นๆ ที่เตรียมถังรองรับไว้ เพราะระยะทางการเดินทางจากห้องต่างๆในบ้านของเราไม่ได้ไกลจนทำให้เหน็ดเหนื่อยแต่อย่างใด ในทางกลับกันนะคะ ทุกวันเนี่ยเราต้องเดินจากห้องหนึ่งไปยังอีกห้องหนึ่งอยู่แล้ว ดังนั้น จึงไม่ยากเลยที่จะนำบรรจุภัณฑ์ที่รีไซเคิลได้ ไปใส่ในภาชนะที่เตรียมไว้ในห้องอื่น หรือบางครั้งนะคะ อาจใช้ถุงน่ารักน่ารักสักใบที่เข้ากับบรรยากาศในห้องนอนของเรา ใช้รวบรวมบรรจุภัณฑ์หลังการใช้งาน ส่วนถุงกระดาษจากการช้อปปิ้งก็ควรจะเก็บรวบรวมพับไว้ เพื่อใช้ซ้ำจนกว่าจะเริ่มเปื่อย แล้วค่อยรวบรวมกลับไปรีไซเคิล ข้อสังเกตหนึ่งนะคะ ที่ในห้องนอนอาจมีประเด็นอยู่บ้างก็คือ ถุงพลาสติกที่มากับเครื่องนุ่งห่มหรือว่าสินค้าที่มีการหุ้ม เพื่อปกป้องสินค้า ถุงพลาสติกเหล่านี้นั้นส่วนใหญ่นะรีไซเคิลได้นะคะ วิธีการสังเกตก็คือการดึงยืดถุงเหล่านั้นออกมา หากสามารถยืดออกได้เรื่อยๆนะคะ ก็จะสามารถรีไซเคิลได้ แต่หากไม่มีร้านรับซื้อเนี่ยรับจากท่านไปก็สามารถส่งคืนโครงการต่างๆ ที่รับบริจาคอยู่ในขณะนี้นะคะ อย่างโครงการวนเป็นต้นค่ะ อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญนะคะ ก็คือกระป๋องสเปรย์ที่บรรจุสารเคมีอย่างสเปรย์จัดแต่งทรงผม สเปรย์น้ำหอมก็สามารถส่งไปรีไซเคิลได้ แต่หากเป็นไปตามหลักทฤษฎีนะคะ สินค้าบรรจุภัณฑ์ที่บรรจุสินค้าเหล่านี้ส่วนใหญ่เนี่ยจะกลายเป็นขยะอันตราย แต่จากการพูดคุยกับร้านรับซื้อก็พบว่ามีการคัดแยกไปจำหน่ายได้ ราคาอาจจะไม่เท่ากับกระป๋องอลูมิเนียมที่บรรจุเครื่องดื่มนะคะ แต่สิ่งสำคัญที่ผู้บริโภคควรรู้เลยก็คือ หากจะขายกระป๋องสเปรย์เหล่านี้นะคะ ควรอย่างยิ่งเลย ที่จะกำจัดผลิตภัณฑ์ออกจากบรรจุภัณฑ์ให้หมดก็คือใช้ให้หมดนั่นเอง ฉีดพ่นสารที่อยู่ภายในให้เกลี้ยงก่อนรวบรวมส่งจำหน่าย เพื่อความสะดวกและปลอดภัยต่อผู้ที่ทำหน้าที่คัดแยกต่อไปค่ะ วันนี้ก้อยและ TIPMSE Talk ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อน ถ้าคุณผู้ฟังมีคำถามอยากแลกเปลี่ยนประสบการณ์เกี่ยวกับบรรจุภัณฑ์หรือสิ่งแวดล้อมกับเรา สามารถเข้ามาพูดคุยกับเราได้ที่ Facebook ของ TIPMSE นะคะ TIPMSE TIPMSE แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า มา talk เรื่องราวเกี่ยวกับบรรจุภัณฑ์ที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ